สวัสดีครับสมาชิกพบกับ AddDew เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับอะตอมตัวนี้กัน WASP NANO RTA อ่าในกล่องก็จะมีแท้งสำรองเป็นแก้วเป็นแก้วสำรองนะ แล้วก็ มีชุดอุปกรณ์ สำลีแถม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อะตอมตัวนี้เป็นคอยเดียว อืม ดูแล้ว งานค่อนข้างสวยเลย มาเรามาโมกัน วันนี้เราก็จะอยู่กับลวด HM coil อ่า แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำน้ำยาตัวใหม่ด้วยของ Cloud ไนน์ หรือเรียกสั้นๆว่า C9 อันนี้เป็นรสมะม่วง อืม ถ้าใครสนใจน้ำยาเนี่ย ทักมาหาแอดได้เลย แล้วเดี๋ยวแอดจะให้พิกัดไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองโมกัน อืม เหมือนเดิมครับ ตัดลวด แต่อะตอมตัวนี้วันนี้แอดจะคว่ำเฟสอย่างนี้นะ แอดจะไม่หงาย แอดจะคว่ำ อืม มา เดี๋ยวเรามาลองกัน โอเค อะตอมมีร่องอยู่แล้ว อืม วัดก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ จับ จับอย่างนี้ก่อนแล้วก็บิดไปนิดนึง ถ่างนิดนึง ลวดจะได้ไม่เสีย อืม จับ บิด อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับ จับ แล้วก็บิด จะได้ประมาณรูปอย่างนี้ แล้วเวลาวางจะพอดี โอเค ตัดลวด อืม ประมาณนี้ ตัดลวดหน่อยนึง โอเค อ่ะ แล้วก็ใส่เลยครับ อืม ตัดยาวไปเยอะเลย ตัดใหม่อีกรอบนะครับ ตัดยาวไปนิดนึง อืม ตัดลวดประมาณเกือบๆเท่า เอ โอ เลยครับ ตัดสั้นๆ ไม่ต้องตัดยาวเลยรุ่นนี้ อืม โอเคได้แล้ว ยึดลวด อืม อืม พอเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ดัดลวดนิดนึงครับ ลวดอยู่ตรงกลาง ค่อยๆปรับ อืม โอเค ให้เบี้ยว อ่ะ ไปแล้วก็ยกลวดขึ้นนิดนึง อีกนิดนึง ยังไม่สวย โอเค ประมาณนี้ครับ อืม ขั้นตอนต่อไปเช็คค่าโอห์ม ค่าโอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ อืม เช็คแนวอะตอมก่อน ให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะ อย่าให้มันเอียงไปทางซ้ายหรือทางขวา ยังไม่กลาง โอเค เรียบร้อย อ่ะ ย้ำน็อต อืม เรียบร้อยครับ เบิร์นลวด ค่อยๆไล่นะครับ จัดลวดนิดนึง โอเค เรียบร้อย ค่าโอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม โอเค อ่ะแล้วก็มาใส่สำลีกันครับ ถ้าพวกอะตอมแท้งคอยเดี่ยวเนี่ย เราต้องเน้นเรื่องสำลีนิดนึง ต้องใส่ให้มันพอดีพอดีนะฮะ ไม่งั้นน้ำยามันจะท่วม หรือไม่ก็ บาง บางคนทำเนี่ยเดินน้ำยาไม่ทัน ถ้าใส่แน่นเกินไปมันจะเดินน้ำยาไม่ทัน แค่จะใส่ประมาณนี้ แค่จะใส่ประมาณนี้ครับ อืม ตัด ตัดที่เหลือออกมาเยอะๆหน่อย เพราะเดี๋ยวเราต้องตีฟู อืม ตีฟูครับ อืม อืม คราวนี้พอเราตีฟูได้ก็จะตัดแต่งนิดนึงครับ ตัดประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวแท้งมันต้องทับลงมา มันต้องอยู่ประมาณนี้ มันต้องลงมาอยู่ช่วง ช่วงข้างล่างประมาณตรงช่วงนี้ อืม ค่อยๆจับให้เข้าร่องครับ เขี่ยๆนิดนึง ถ้าตัดสั้นเกินเนี่ย สำลีมันจะไม่โค้งลง โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองทดสอบน้ำยากัน น้ำยาเขาซีลมาดีมากเลย ช่วงนี้เขาจัดโปรอยู่ด้วยนะครับ น้ำยา อืม ดมก่อน อืม กลิ่นมะม่วงสุกหอมมาก มา เรามาลองเทสกันดู หยดที่ลวดครับ มาละ อือหือ กลิ่นน้ำยามานี่มะม่วงชัดมาก หอมมะม่วง เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้มาลองน้ำยากัน อ่ะ พอเราหยดน้ำยาเสร็จนะฮะ ตรง ตรงสำลีปลายๆเนี่ยให้เราดันลงมา อ่ะ พอดันลงมาอยู่ในร่องของเขาแล้ว จะได้รูปประมาณนี้ครับ ครอบ อ่ะ ให้เรา ให้ ให้เราสังเกตดูว่าพอตอนเราครอบปั๊บ จะมีเศษสำลีโผล่มาอยู่ประมาณนี้ ดูนะฮะ เศษสำลีจะโผล่อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค เติมน้ำยาก็บิดข้างบน เติมดูด้านนอกครับ ค่อยๆเติมเข้าไป อืม อ่ะ ตัวนี้เขาจะปรับรูลมอยู่ด้านล่างนะ วิธีของวิธีของแอดเหมือนเดิมครับ ก่อนก่อนก่อนที่เราจะเอาใส่เครื่องเนี่ย ให้เราเป่าไล่อากาศก่อน เป่าจากด้านบนแล้วก็มาซับตรงรูลม อืม ให้มันโล่งๆ อืม มาเดี๋ยวเรามาเทสกัน อืม เหมือนเดิมครับ แอดก็จะใส่ประเก็น ประเก็นรองใต้อะตอม กัน กันน้ำยามันไหล อืม ตอนนี้เราก็อยู่กับเครื่อง Pico iStick Pico S อืม ดันไปที่ สามสิบห้า เทสครับ อืม ขึ้น สี่สิบ เทสครับ โอเค โห น้ำยาวอร่อยมาก น้ำยาออกแนวมะม่วงสุกนัวๆ ไม่เลี่ยน ไม่ รสชาติไม่แหลม กลิ่นหอม แอดว่าน้ำยาตัวนี้โอเคเลยโห ครับ และอะตอมตัวนี้ก็ดึง ดึงรสดึงกลิ่นออกมาได้ดีมากเลยครับ ลดไฟหน่อย อืม เทสอีกทีครับ อืม ใช้ได้ครับ น้ำยาตัวนี้แอดมองว่าค่อนข้างโอเคเลย ถ้าสนใจทักมาหาแอดครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะบอกพิกัดให้ ขอบคุณครับ